สวัสดีเด้อค่ะเพื่อนๆ พอดีจะเอารถออกไปซื้อของ ดันมีปัญหาซะหน่อยเด้อจ้ะ รถสุมันสตาร์ทบ่ติด มันจอดไว้นานเกิน แฟนสุก็พยายามที่จะต่อแบตเตอรี่ชาร์จให้ แต่ก็บ่ทำงานจ้ะ นี่จ้ะ เบิดเลย รถพังซะบ่สองอาทิตย์บ่ได้สตาร์ทเฮ็ดจั่งใดดีล่ะบัดทีนี้ มันคือบ่ทำงาน
Battery's down.
So what what we can do?
Maybe you can call someone. Got some. Let me.
Alright, okay then. เราอุตส่าห์มาเบิ่งให้ สุบ่ได้สตาร์ทเลย ตอนที่ว่าสุไปเมืองไทยเด้อจ้ะสุจอดไว้คือกันสองอาทิตย์แบบนี้ล่ะจ้ะ ไปสามอาทิตย์กลับมาก็ยังสตาร์ทได้อยู่ นี่เด้อพี่น้องเอ้ยคันรถผู้ใดจอดไว้บ่ได้สตาร์ทนี่พังแท้จะต้องโทรหาช่างเลยเด้อจ้ะให้เขามาเบิ่งให้เอ้ากุญแจหายไปไสล่ะบัดทีนี้บ่รู้ว่าเราจะเฮ็ดได้หรือเปล่าเนาะจ้ะเนาะ เราไปซื้ออิหยังมาบุจ้ะนี่ เรากำลังสิมาต่อใส่นี่ล่ะค่ะ คือเหตุผลบ่ยอมสตาร์ทรถย่างออกมาหน้าบ้านสตาร์ทแป๊บเดียวก็ยังขี้คร้านเบิ่งดูนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
Don't stand near it. You have to stand away.
เราสิลองสตาร์ทเบิ่งเด้อจ้ะบ่รู้ว่าสิคือบ่มายืนไกลๆก่อนจ้ะขอให้มันทำงานเด้อจ้ะ รถบ่ได้มีปัญหาหยังเด้อจ้ะ เพียงแต่ว่าจอดไว้นานแล้วบ่ยอมสตาร์ทนี่จ้ะ Is it work? อืม เฮ็ดได้บ่น้อช่วงที่รอซ่อมรถเฮาก็มาเบิ่งดอกไม้งามๆก่อนเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยนี่จ้ะมันกำลังออกดอกอู้เบิ่งเบิ่งจ้ะเห็นบ่จ้ะนี่เอ้านี่จ้ะตัวหยังบ่รู้ผึ้งหรือเปล่าน่าจะเป็นผึ้งจ้ะโอ้ยโอ้ยเห็นผึ้งบ่จ้ะพี่น้องนี่จ้ะขอให้เราซ่อมรถได้เด้อจ้าเลยบ่ได้ไปซื้อกับข้าวเลยจ้ะมื้อนี้อดกินปลาแซลมอนเลยจ้ะอืมดอกแอปเปิลเขาก็ได้หล่นเบิดแล้วเด้อจ้านี่หล่นทิ้งเบิดล่ะอีกจักหน่อยก็สิมีลูกออกมาแล้วเนาะค่ะเนาะ
Try again. Try again.
เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทเบิ่งเด้อบัดทีนี้ Try again.
Yeah. Is that easy to get on there?
How to do it?
No, if you just sell, you, you can't you can't go in the shop. Somebody stands at the door and then runs back.
Really? อืม บ่รู้ว่าเลาเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ ซูก็บ่ได้เข้าใจ แต่ว่า มัน มันบ่ทำงาน เลาว่ารถเลา อ่า power มันบ่เพียงพอว่าซั้นว่า เลาก็เลยไปซื้อ ไปซื้อไอ้อิหยังมาบุ เอิ้นบ่ถูก บ่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับรถจ้ะ ขับเป็นอย่างเดียว <laughs> เราสิเอามาลองเบิ่งว่ามันสิสตาร์ตได้บ่ เลาก็บอกสูอยู่เดะว่าให้เอารถออกไปสตาร์ตหรือขับไปหม้องใดก็ได้จักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าสูบ่อยากขับไง มันก็เลยกลายเป็น มีปัญหาเลยจ้ะนี่ เดี๋ยวสูออกมาฝั่งนี้ก่อนเด้อจ้ะ เลาสิสตาร์ตรถ อุ๊ย เย้ <laughs> ทำงานแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> It's working? Wow! ทำงานแล้วค่ะพี่น้อง โอ๊ยดีใจ รถสูมันบ่ได้มีปัญหาอิหยังเด้อค่ะ เพียงแต่ว่าสูบ่ยอมมาสตาร์ตรถประมาณสองอาทิตย์เองจ้ะ สูจะเอาออกไปซื้อปลาแซลมอน บัดทีนี้สูสตาร์ทบ่ติด สูก็เลยบอกแฟน แฟนเพิ่นบ่ทันมีเวลา เพิ่นก็เลยไม่ ช่วงเที่ยงเพิ่นก็เลยไปซื้อมาจ้ะ ก็เลยจะเอามาเฮ็ดให้ ทำงานแล้ว โอ๊ย โล่ง โล่งอก <laughs> โล่งอก เดี๋ยวอาทิตย์หน้าสู สูจั่งสิได้ไปซื้อปลาแซลมอนจ้ะ เพราะว่าเขาจะมาขายเฉพาะวันพฤหัสจ้ะ ก็เลยอดไปมื้อนี้ ก็เลยได้กินอาหารที่ว่าเหลืออยู่ในตู้ไปก่อนจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งไปซื้อใหม่จ้ะ กับข้าว เก่งมากเลยจ้า เฮ็ดได้แล้ว สูมีหน้าที่ขับอย่างเดียวเด้อจ้ะ สูบ่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์อิหยัง อิหยังดอกจ้ะ ขับแล้วก็มาจอด หน้าที่ก็คือให้เลาเป็นคนดูแลให้แค่นั้นล่ะจ้ะ ผู้หญิงเนาะค่ะเนาะ จะเว้าไปแล้วผู้หญิงมันก็บ่ค่อยรู้เรื่องอิหยัง โอ๊ย ดีใจค่ะพี่น้อง สตาร์ทติดล่ะ Have to charge them for how long? Do you know?
I'm just going to go and drive
Alright.
down there and then come back.
Okay.
You can take that in.
Okay. Thank.
I need to charge it again and then keep it. Just leave it. I'll charge it.
Okay, that fine.
Leave it.
Okay, thank you. เดี๋ยวเราจะเอาไปขับลองเบิงว่ามันทำงานบ่
I need to come in.
ฮะ
I need to change my glasses.
Right, see you. เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง